เฮ้ยอะไรอะเมดอะไรอะอะไรอะเอาปืนโอ้โหเต็มเต็มแล้วต้องต้อง flick วะเนี่ยต้อง flick ว่ะโอ้เอาเอาเอาห้าวห้าวแล้วห้าวแล้วทุกคนห้าวแล้วกูยังอยู่กูยังหลบ skill ไม่โดนเฮ้ยหลบอีกทีนึงอันแน่กูโดนวาบเรียบร้อย double kill เฉย <laughs> โอ้แล้วมันมาอีกว่ะมีจับนะกูจับมาแล้วตอนจังหวะนี้ flick จับแล้วก็เดินหลบเดินหลบ skill กูเดินหลบ skill เดินหลบซ้ายขวาเดินหลบลู่ซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าวเรียบร้อย ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay นะครับวันนี้ก็มาเล่น Roxie offlane เจอโอเมนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเจอโอเมนนะครับแล้วก็มีมาลอสด้วยตัวเราไม่ค่อยถูกกับมาลอสเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเอ่อกับโอเมนนี้เราสู้ได้นะครับมาถึงก็เอาแยกกันเลยว่ะ <laughs> แยกกันเคลียร์ creep มาใครไวกว่ากันแล้วเพื่อนเราโดนเวทหรือเปล่าแต่เรายังไปช่วยไม่ได้นะครับตัวเราไปก็ทำอะไรไม่ได้นะต้องไปโอเมนกูเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนแล้วมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหมันแรงว่ะทุกคน <laughs> มันแรงว่ะไม่ไหวเนี่ยเราแพ้มันนั้นน่ะ trade ไปอ่ะก็ไม่เป็นไรครับกลับมาเก็บเลือดหลังป้อมไปดูหน่อยดีกว่าว่าเขาตี creep อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดตีเราจะไปแย่งนะเฮ้ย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 ตีหน่อยเดียวเหรอก็เดี๋ยวเราขึ้นเป็นรองเท้านี่เลยครับรองเท้าเกาะนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีตัว stun นะฝั่งตรงข้ามเฮ้ยอะไรอะ mage อะไรอะอะไรอะเอาปืนโอ้โหเต็มเต็มแล้วต้องต้อง flick วะเนี่ยต้อง flick ว่ะโอ้เอาเอาเอาห้าวห้าวแล้วห้าวแล้วทุกคนห้าวแล้วกูยังอยู่กูยังหลบ skill ไม่โดนเฮ้ยหลบอีกทีนึงอันแน่กูโดนวาบเรียบร้อย double kill เฉย <laughs> โอ้เฮ้ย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 อะไรอะโอ้โหทุกคนโปป่ะวะมาเฉยเลยไอตูเรนโอ้ทุกคนจัดเท่อยู่แล้วจะหล่อเท่อยู่แล้วช็อตเนี้ยไอตูเลนเอ้ยมาเฉยเดี๋ยวต้องแก้แค้นนะครับจดชื่อไว้ก่อนจดชื่อไว้เอาละไปครับมันจะมีเสียงขึ้นมาหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเอ่อไอโปรแกรมอัดคลิปอยู่ๆมันเอ่อเด้งเพื่อคนกดไลค์กด sub นะครับก็ไม่เป็นไรนะนิดนิดหน่อยนิดหน่อยปึ๊บเอาละก็จับโอ้โหไม่โดนว่ะมันก็ผิวเหมือนกันนี่ว่ะแล้วเราไม่มี ulti แล้วเราก็ผิวเหมือนกันนี่ว่ะทุกคนเมื่อกี้โยกหลบเลยเออแล้วเพื่อนเราไปบุกป่าเขาโอ้โหไปยับเลยว่ะทุกคนไปยับเลยว่ะ เฮ้ยมีคนกดซับด้วย ขอบคุณครับขอบคุณในคลิปเนี่ยเลยนะฮะเฮ้ยไปว่ะไปว่ะปึ๊บ แล้วก็เฮ้ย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 อ้าวโดนจับโดนจับกันลูดลูดลูดเรียบร้อยนาตาย่าไม่ค่อยเจอคนเล่นนะนาตาย่าเนี่ยมันตัวมันต้องมี combo นะครับนาตาย่าแก๊กอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบถ้าเกิดคน เล่นแก๊กแม่นๆนะโอ้โหบอกเลยว่า auto auto kill คือแบบ combo อย่างไงก็ตายนะครับ เฮ้ย มาดิมาดิสู้เปล่าสู้เปล่า มาตีนกนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดเราตีไปเลยใครจะได้มาลองดูดิลองดูดีกว่าลองดูดีกว่ากูตีแล้วกูตีอ้าวได้ได้แล้วได้แล้วมาดิแล้วมาดิ จับโอ้โหมันกดสองทันทุกคน เออถ้ามันกดสองไม่ทันนี้ เออเราได้คิวแล้วเสียดายว่ะ เออเมื่อกี้มันโดนคีไงทุกคนถ้าเกิดเรา จับไปเลยตั้งแต่แรกอ่ะมันต้องทิ้งระยะนิดนึงนะครับทิ้งระยะห่างจากคีป อ่ะ กลับมารีเลือดแล้วก็วิ่งไปครับ คีปชนแล้วเดี๋ยวอดตัง <laughs> รีบวิ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนบวกโอ้โห ตายดิตายไปดิ โอ้ข้างเราก็คือแบบฆ่ายับเลยว่ะทุกคน ข้างเราก็คือฆ่ายับเลย ไม่แบ่งเราบ้างเลยทุกคน มา เพื่อนเราแอบดีกว่าทุกคนแอบดีกว่า แอบดีกว่าเดี๋ยวตอบมันหน่อย ขอตอบมันหน่อยจับเลย ว้าประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอบไปก่อน เอาดิ แล้วกูดาวแค่ยี่สิบวินะเพื่อน เอาเปล่าเอาเปล่าอันนี้อันนี้วิ่งแต่เกี่ยวเราไปทำไม มันไปเก็บเลือดหลังป้อมมาว่ะทุกคนเลือดมันจะเต็มเลยโอ้ อย่างนี้ฆ่าไม่ได้แล้ว ต้องรอก่อนนะครับอาจจะต้องจับอีกสองทีอะมั้งถ้าเกิดไม่เข้าป้อมนะ ไหนโอเมน แล้วเพื่อนเราโดนไล่ว่ะทุกคนเพื่อนเราโดนไล่ โอเคน่าจะรอดอ่ะเป็นนาคอสนะครับ ไม่ได้ไปช่วยเลยว่ะ <laughs> ไม่ได้ไปช่วยเลยว่ะแล้วคือ แล้วคือจับจับกูเฉยกูจับสู้จับคืนมาดิจับคืนอุ้ยเกือบตายอยู่ ยังไม่จบกันอีกเหรอในป่ายังไม่จบกันอีกนะครับโอ้โห ตามไปตามไปช่วยตามไปช่วยอ้อมมาครับโอ้ยมันอยู่เป็นงูนว่ะทางไหนดีทางไหนดี ไปทางไหนดี เอ้า มีฟิกว่ะทุกคนยังไงยังไงแล้วกู ปื๊บเอ้าเอ้า เอ้าได้บู <laughs> เฮ้ยเอ้าบูมาได้คิวอีกโอ้อะไรวะเนี่ย ของฟรี <laughs> โอ้ได้ทั้งบู ได้ทั้งบูได้ทั้งคิว สอรอว่ะทุกคน เราต้องพิมพ์ก่อน อคอ เขาบอกสอรอเราก็ต้องอคอไปมีใครรู้บ้างว่าเดี๋ยวจะพิมพ์ตัวย่อทั้งเกมนะครับมีใครรู้บ้างว่าเราเอ่อพิมพ์ว่าอะไรแปลว่าอะไรนะครับลองดู อะไรอะ ดาวฟรีแล้วอะไรของมันวะตูเลนมันบ่นอะไรของมันอีกอะมันพลาดเองมันเข้ามาแก๊งไม่ใช่หรอเมื่อกี้เข้ามาในป่าไม่ใช่หรอ อะไรของมันน่ะงง งงตึบเลย อ้าวแล้วแท็บมันปลดแล้วว่ะทุกคนแสดงว่ามันวางใหม่นะครับ ดัน ดัน ไอ้ตูเลนไอ้ตูเลนไอ้ตูเลนโดนนาคอสแล้วเราวิ่งมาปึ๊บโอเค ได้ assist ว่ะ เมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน เดี๋ยวนะทำไมนาคอสมัน เฮ้ยไม่ใช่นาคอสนี่หว่าแสดงว่าต้องเป็นอาญาอาญาไอคิวแม่ง อาญาไอคิวอย่างเงี้ย เอาว่าแล้วอาญามันเดินมาทำไมเนี่ย ปึ๊บเอาอันตีต่อแล้วกูจับปึ๊บนี่ไงมันเอ็กคิวอีกแล้วไออาญา <laughs> แต่ไม่ตายนะครับโอเมนมันกด skill สองอ้าวอ้าวอ้าวปาดวาดปาดพลาดปาดวืด ปาดวืดไปดิโอ้โหมันยังรอดว่ะทุกคนเข้าลึกกว่านี้ไม่ได้นะครับแต่ว่า cooldown เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน ulti หกวิเอง หกวิเองรอแป๊บรอแป๊บ flick ได้ flick ได้ flick ไปจับมับเลยนะ flick จับมับเลยนะนี่แหละจังหวะนี้ปึ๊บโอ้โหแม่ง โอ้โหทุกคน มันตัวใสก่อนอะแล้วแบบเรา auto ไงคือปกติอะถ้าเกิดมันไม่ตัวใสเราจับได้แล้ว เขินเลยทุกคน บอกก่อนบอกเพื่อนก่อน บอกเพื่อนก่อนนะฮะจูจูอาญาก่อน โอเควัยรุ่นเอาว่ะ เดี๋ยวขึ้นเป็น forty Revenge ครับดาบสโลไป โอ้โหว่าเอ้ยจับไม่โดน ไป auto ไงทุกคน flick ปั๊บแล้วก็ auto มันจะเร็วฮะ เพราะว่าเวลาเรา flick ไปอ่ะมันติดตัวอยู่แล้วยังไงมันก็จับตัวนั้นนะครับ แต่ว่าพลาดเลย แล้วยังไงดีทุกคน เอาบูดีกว่า เอาบูดีกว่าปะ เอาบูลด cooldown ดีกว่าฮึบฮึบ อาญามาสิงอีกแล้ว ไออาญาเอคิวลงไป อะไรอ่ะ กูว่าใดจริงอะไรวะทุกคน ดูเลนนะครับ ไล่อาญามันลงได้ไหมทุกคนมีปุ่มกดอาญาลงไหมเอาเอาตูเลนเอาเอาเอาโดดอย่างนี้เรียบร้อยดิจับมาโอเอ็กคิวอีกแล้วกูว่าแล้วไออาญา ว่าแล้วอาญาเอ็กคิว โอ้ย แล้ว combo ถือว่า combo อ้าวอ้าวจับเฉยจับเฉยแบบนี้มาดิมาดิให้สองให้สองแล้วหลบปาดไปหนึ่งทีเอางงงงเดินหลบปาดไปหนึ่งทีไอคิวอีกแล้วกูจับมามึงอย่าบอกนะว่ามึงโดดมาหลบก่อนหลบก่อนแล้ววิ่งเข้าไป ทุกคน ดูเอาดูเอาไออาญาไม่แบ่งกูเลย ทุกคนก็ดู ดูแล้วมันขำด้วย โอ้โหไอเด็กนี่ขำเฉย โอ้แล้วมันมาอีกว่ามีจับนะจับมาแล้วตอนจังหวะนี้ฟิกจับแล้วก็เดินหลบเดินหลบ skill กูเดินหลบ skill เดินหลบซ้ายขวาเดินหลบลู่ซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าวเรียบร้อย <laughs> กูได้ฆ่าบ้างแล้วหนึ่งตัวไม่เงยอาญา <laughs> โอ้โห เจอไปดิหอกมป่ะ ทุกคนไปออกป่ะหอกมไป เอ้าเลยรถถังโอ้ยกำลังจะวาร์ปเลย แม่งลงให้มันลงไปเถอะทุกคนอย่างเงี้ย เอ็ก คิว เอ็ก คิว อะไรของมันวะอาญา ปกติเขาต้องเอาวงเอาวีกอะไรมาไม่ใช่หรอ นี่ เอ็ก คิว เฉย เงยเอามาลาดชัดๆนะฮะ เออแล้วก็เดี๋ยวฟอสการ์ดต่อไป หรือว่ามันมีอะไรเดี๋ยวเอ้ยดูลองนี่ดีกว่าเกมนำเยอะนะครับมีอาเบสซิ่งไปได้เลือดหกร้อย ลองดูนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ออก แล้วว่าวิ่งไปดัก แอบแอบก่อน แอบก่อนมีใครวิ่งมาไหมแล้วเดินเข้าไปแล้วโอ้โหมันยากกว่าทุกคนนาคอสมันไปนู่นแล้ว <laughs> เพื่อนเราตายสองเลยเหรอโอ้มันตายได้ไงวะ เอาคลิปเล็กได้ป่ะทุกคน ขอขโมยขอขโมยหน่อยคลิปเล็ก ไม่เอากันใช่ไหมนี่อ่าหกสิบ แล้วนาคอสไปเก็บได้อีกแล้วตูเลนเนี่ยตูเลนมันพิมพ์เก่งอย่างเดียวเลยเว้ย เออ เอาละ เดินไปโอเมน โอเมนจ๋าแล้วไม่กลับไงแล้วไม่กลับไม่อ้อมด้วยเราก็วิ่งตรงๆไงแล้วก็มานันตีไปแล้วจอดนี้กูจับเลยแล้วก็วิ่ง โอเค โอเคทุกคน โอเค เฮ้อ อุ้ยได้คิวไหมเนี่ย เออ ขอมอก่อนทุกคนขอมอ ต้องขอมอก่อนไม่ใช่ขมนะ อันเนี้ย ต้องให้มันไปขี่นาคอสแล้วแบบไปเลนอื่นแล้ว <laughs> มันกันไม่ได้ฆ่าเลยนะครับ อาญาอีกคิวอย่างชอบ ดูมันดิฆ่าไปแปดตัวทุกคนก็ดู โอ้โห แล้วนี่ยังไงเอลสุเดินมาปะเดินมาปะอย่าให้ฟิกเลย อย่าให้อย่าให้พี่ต้องฟิกเลย ไม่เอาดีกว่าทุกคน ฮึบ ค่อยๆเล่น อ้าวเดินมันกันมาอีกแล้ว เดินกันมาอีกแล้วยังไงครับอ้าวอ้าวอ้าวช็อตเฉยช็อตเฉยช็อตนี้ แล้วข้างบนแตกนะ เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน <laughs> อ้าวโล่งเหรอ โล่งแบบนี้ก็ดันดิครับ ดันรัวแล้วตู้เลนมาอีกแล้วว่ะตู้เลนมากันอีกแล้ว มากับมาลอสด้วย ข้างบนก็เลยตายไปสามนี่ไง นี่ไง ข้างบนก็เลยตายไปสาม อ่าวันตีไปแล้วด้วยนะฮะ ตี ตีป้อม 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 ได้สองป้อมมาครับช็อตนี้ จบเลยป่ะ เพื่อน จบเลย จบเลยป่ะ จบเลยป่ะ จับได้ ปึ๊บ เอา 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 เรียบร้อย ไม่ต้องจับแล้ว <laughs> โอเค หูเกมไวเลยครับ สิบสอง นาทีกว่า เออ ตานี้นะครับ มีทั้งอาญาไอคิว ทั้งฝั่งตรงข้ามพิมพ์บ่นอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะฮะ ไหนมาดูสกอร์หน่อยดิ เพื่อนๆ อยากรู้จริงๆเลยว่าไออาญามันจะฆ่าไปเท่าไหร่ ไม่อยากรู้เรานะ นี่มาอันดับสี่เลยทุกคน <laughs> มัน เอ็กคิว รัวๆนะฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ขอดูอาญาหน่อย <laughs> มันจัดไปแปดตัวทุกคน โอเค ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด